ชาวประมงพบไอซ์ น้ำหนัก 20 กิโลกรัมมูลค่า 20 ล้านบาท ถูกคลื่นซัดเข้าชายหาดหมู่บ้านประมง เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรปากน้ำประแสอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ตรวจสอบไอซ์บรรจุถุงพลาสติกแน่นหนา มีตัวหนังสือภาษาจีนและสัญลักษณ์เครื่องหมายปลาเงินและปลาทองจำนวน 20 ถุง ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านหัวหินหมู่ 3 ตำบลพังราด ไปพบบริเวณชายหาดใกล้หมู่บ้านชาวบ้านประมง จากนั้นจึงแจ้งตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากน้ำประแสมาตรวจสอบ นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดเผยว่า ไอซ์ที่พบเป็นไอซ์บริสุทธิ์มีมูลค่าประมาณ 20 ล้านบาท และเชื่อว่าเป็นล็อตเดียวกันที่พบก่อนหน้านี้ในพื้นที่จังหวัดตราด และจังหวัดจันทบุรี ซึ่งถูกคลื่นทะเลซัดเข้าฝั่ง แต่ทั้งนี้ยังหาผู้กระทำความผิดไม่ได้ สำหรับไอซ์ ที่ถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งชายทะเล 3 จังหวัด สันนิษฐานว่ากลุ่มผู้กระทำความผิด ซึ่งลักลอบขนไอซ์ มาทางทะเลประเทศใกล้เคียง และเมื่อถึงกลางทะเลอ่าวไทย อาจพบเรือตำรวจน้ำ และเรือของทหารเรือที่ลาดตระเวน จึงโยนไอซ์ทิ้งทะเลเพื่อทำลายและให้รอดพ้นถูกจับดำเนินคดี
ขอโทษครับเชื่อว่าเป็นยาไอซ์
เป็นยาไอซ์ ยาไอซ์บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
ครับบริสุทธิ์ 100%
มูลค่าล่ะครับถ้าตอนนี้มูลค่าเนี่ยของที่ยึดมาเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ของตลาดตอนนี้มันกิโลมาเท่าไหร่ กิโลต้องเป็นล้านนะครับ เราตีเบื้องต้นเราไม่ต่ำกว่า20 ล้านแล้วกัน
ล็อตนี้นะฮะ
ครับ เพราะว่าเรายังไม่พิสูจน์ทุกห่อเพียงแต่ว่าเฉพาะห่อที่เราลองพิสูจน์ดูเนี่ยเป็นพิสูจน์แล้วว่าเป็นยาไอซ์ 100% ครับแต่เราจะส่งให้กรมพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วมีการสั่งการอะไรพิเศษบ้างไหมครับในเคสเนี่ยนะฮะ
คืออันนี้เราไม่พบตัวผู้ต้องหาแต่ทราบว่าพื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าพื้นที่จังหวัดจันทบุรีพื้นที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดก็เจอลักษณะเดียวกันบรรจุภาชนะหีบห่อซองเป็นรูปปลามังกรเงินมังกรทองเหมือนกัน
น่าจะมาจากแหล่งเดียวกัน
สันนิษฐานว่ามาจากแหล่งเดียวกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์